เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับที่ท่านเห็นหน้าจอขณะนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า มีดเทพศาสตรานะครับนะของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่ามีดหมอหลวงพ่อลุ่งนะครับนะหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะ ก็ที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจินะครับเป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ พูดถึงภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์จังหวัดกำแพงเพชรตากพิจิตรพิษณุโลกไปยันนู้นนะครับนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็จะล้วนแต่ว่าเป็นโซนภาคเหนือตอนล่างนะ และที่สำคัญในภาคเหนือตอนล่างก็เรียกว่านะครับมีพระเกจินะครับมีพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่อนข้างที่จะมาก ถ้าเหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดนึงก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนะครับพูดถึงจังหวัดพิจิตรเราก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ ก็อยู่ในเขตอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับนะส่วนออกไปนิดนึงก็จะเป็นวัด หนองตะงูนะครับนะวัดหลวงพ่อพิมพานะ อันนี้ก็อยู่ใน เขตอำเภอใกล้เคียงนะครับนะ เป็น อยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะ นะครับก็ เอาละครับวันนี้นะครับก็ถือว่านะครับนะเป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสได้มาทักทายได้มาพูดคุยกันนะครับจะได้นำเอา มีดด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับนะถือว่า เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่มีความ คลาสสิกมากๆนะครับมีความคลาสสิกมากๆนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ เฉพาะใบนะครับอยู่ประมาณ3นิ้วนะครับอยู่ประมาณ3นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่6นิ้ว กว่าๆนะครับนะ 6-7 นิ้วประมาณนี้นะ นี่นะครับก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะ ซูมนะครับนะให้ท่านได้ เห็นความ เก่านะครับชัดๆนี่นะ นะครับเป็นมีดที่มีความคลาสสิกมีความงดงามนะครับไปอีกแบบหนึ่งนะ คือต้องมองให้เป็นนะครับต้องมองแบบมีศาสตร์และศิลป์นะครับจะเห็นความใช่นะ ซึ่งมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนั้นก็เรียกว่าเป็นมีดที่ถ้าเอาความงดงามนะครับเอาความสวยอาจจะสู้มีดยุคกลางและมีดยุคปลายไม่ได้นะแต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าเต็มนะครับนะ พุทธคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่มไหนนะครับจะไม่มีลดน้อยถอยลงนะ นะครับนะนี่ก็นะครับนะเป็นแหมรัดด้วยเขาเรียกว่า เหมือนกับทองเหลืองนะครับทองเหลืองนี่นะ เอาล่ะนะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกแล้วก็นะครับเดี๋ยวขอซูมสุดเลยนะครับนะ เราก็มาดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับก็พูดถึงภายในก็ เรียกว่าเต็มไปด้วยเขาเรียกว่านะครับนะความงดงามนะครับนะซูมได้อีกนิดนึงนะครับนะให้ท่านได้เห็นผิว นะครับนะ การทำคลิปนะครับแต่ละวิดีโอนี่ผมก็จะเน้นในเรื่องของ ซูมนะ นี่นะครับในส่วนของภายในของฝักนะ ก็ อยากให้ท่านได้ชมในเรื่องของ ภายในของฝักนะครับเรียกว่าเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลความเก่านะ ก็ลองใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับนะด้วยกันนะ นะครับเป็นเหมือนกับเชือกสายสิญจน์นะครับนะมาพันอยู่นะ เดี๋ยวเอาละผมขออนุญาตจะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับนะที่นี่ก็มา ไล่ดูนะครับมาไล่ดูนะ เป็นมีดที่ หาชมได้ยากนะครับนะเป็นมีดแบบนี้นะเป็นยุค เก่าแก่เป็นมีดโบราณนะ ท่านจะดูในเรื่องของ ความเป็นธรรมชาตินะครับของมีดเล่มนี้นะ นะครับเรียกว่า เป็นลายแปลกๆนะครับนะที่ไม่ค่อยได้เจอไม่ได้เจอกันนะ อันนี้ก็ มีความ งดงามนะครับนะสันมีดเรียกว่าเป็นสันปะหมอนะครับยันปลายเลยนะ นี่นะครับก็เรียกว่าที่สำคัญนั้นสันมีดจะหนานะครับหนามากเลยทีเดียวนะ ลองดูนะครับนะลองดูวิเคราะห์เจาะลึกดูนะ นี่นะครับในส่วนของ คราบไคลนะครับนะตั้งแต่ปลายจรดนู้นนะครับนะ โคนของมีดนะนี่ครับก็ ให้ท่านได้ชมนะครับโดยสายตาอันแหลมคมของท่านเองนะเพียงแต่ว่าชมแล้ว หากท่านอยากจะติดต่อสอบถามนะครับติดตรงไหนนะครับนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะนั่นแหละครับก็ สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับนะรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะผมเองก็เปิดสายตลอดนะครับนะ24 ชั่วโมงนะ นะครับนะ มีบางวันนะครับมีบางวันที่ผมเช้าๆนะครับผมจะไป ที่สวนนะครับนะบางทีมีหลายท่านส่งข้อความเข้ามานะผมก็ไม่ได้ตอบก็เนื่องจากว่า เวลาผมเข้าสวนเนี่ยผมจะวางโทรศัพท์ไว้ที่รถนะครับนะ ก็เรียกว่าหลายชั่วโมงด้วยกันเลยทีเดียวนะ ก็ วางไว้ที่รถนะครับตัวนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับนะทุกท่านเอาไว้นะทุกท่านเอาไว้นะก็เนื่องจากว่า แต่พอขึ้นมาผมก็จะไล่ตอบทั้งหมดนะครับนะไล่ตอบทั้งหมดเลยนะก็ต้อง เรียนให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะ ถ้าวันไหนเข้าสวนก็จะ ไม่ได้ตอบท่าน ทันทีนะครับนะก็เนื่องจากว่าโทรศัพท์นี้จะวางไว้ที่รถนะวางไว้ที่รถนะ นะครับลองใช้ดุลพินิจพิจารณาดูนะครับนะมีแต่เล่มนั้นก็คือผมเองก็จะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ ก็เนื่องจากว่าต่อให้บอกไปว่าดีแค่ไหนให้บอกว่าใช่แค่ไหนนะครับบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่บางท่านก็บอกว่าไม่จริงนะประมาณนั้นนะครับนะ ก็เลยนะครับเอามา เขาเรียกว่าให้ท่านดูด้วยสายตาของท่านนี่แหละนะครับนะเมื่อดูแล้ว หากท่านชอบนะครับนะ หรือว่าอยากจะแบ่งเช่าหาบูชานะ เล่มไหนท่านก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามานะครับนะ ส่วนการ ราคาอะไรต่างๆก็มา พูดคุยกันนะครับเข้ามาพูดคุยกันนะอะไรพอแบ่งกันได้ก็แบ่งกันไปนะ ก็เรียนไว้อย่างนี้นะครับนะ นี่เอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับนะ นี่เรามาดูในส่วนของกันนะครับกันมีดก็นะ ถือเป็นอีกจุดหนึ่งแหละนะครับที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสาร สำคัญสำคัญเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับนะ หรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะครับนะก็ หรือไม่ก็จะเป็นผงนะครับนะต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับนะ เมื่อบรรจุลงไปในกันแล้วก็จะปิดด้วยคั่งนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะ คั่งก็นะครับนะ แห้งแกละนะครับแล้วก็เก่านะครับที่สำคัญนั้นก็จะเห็นคราบนะครับนะของ เขาเรียกว่า คั่งนะครับนะซึม ออกมานะครับเป็นคราบขาวๆนะ หรือว่าออกสี น้ำตาลนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็น คราบมวลสารนะครับนะทั้งสิ้นเลยนะก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ10 นา10 กับ 44 วินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชมนะ ท่านชมตรงไหนท่านติดตรงไหนนะครับนะอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะ ตรงนี้นะครับจะตอก คำว่า อาสังวิสุโรปุสะภูพะเอาไว้นะเป็นพุทธคุณ9นะครับนะ ตอกนะแต่ว่ารอยตอกก็เทียบว่าจะเห็นเลือนลางไปแล้วนะ เห็นเลือนลางไปแล้วนะครับนะเป็น พุทธคุณ9นะครับที่ตอกไว้ในใบมีดเล่มนี้นะ เรียกว่ารอยคราบไข่นะครับนะ ปิดนะครับปิดหมดก็จะเห็น ออกเลือนลางนิดหนึ่งนะครับนะ ตอกคำว่า อสังนะครับนะอสังวิสุโรนะครับนะ ปุสะภูพะนะ นี่ก็นะครับอยู่ใน ใบมีดเล่มนี้นะอยู่ในใบมีดเล่มนี้นะครับนะก็ เป็นว่านะครับ เอาละครับอย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะก็คือท่าน จะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าๆก็ดีนะครับนะเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านเห็นเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆด้วยกันนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านติดตรงไหนนะครับท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่า ไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้คนเดียวนะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ